ฮัลโหล จำได้ไหมเอ่ย ยี่สิบแปด วันฉันจะสวยทันไหมนะคะ นี่ก็ครบ ยี่สิบแปด วันแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมวันเกิดของมิกกี้เอง วันนี้ ยี่สิบเก้า แล้วเพิ่งจะมีเวลาได้มารีวิวให้ดูนะคะ ขอโทษด้วยนะที่ช้าไปหนึ่งวันนะคะ เอ่อ เรื่องแรกเลย มิกเคยสัญญาไว้ว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ EvenBetter ทั้ง สี่ ตัวที่ได้มานะคะ จาก Clinique Thailand นะคะ ก็ได้แก่มีตัวเอ่อ Essence Lotion นะคะ แล้วก็มีเอ่อ Dark Spot Corrector นะคะ ตัว Clinical แล้วก็มีเอ่อเป็น Eye Cream นะคะ เป็น EvenBetter Eyes แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเป็น Dark Spot Defense ก็คือเป็นครีมกันแดดนั่นเองนะคะ ทั้ง สี่ ตัวใช้มาแล้ว ยี่สิบแปด วัน แล้วก็จะมารีวิวผลอย่างละเอียดทั้ง สี่ ตัวว่าชอบมากแค่ไหน แล้วก็ได้ผลดีแค่ไหนใช่ไหมคะ ก่อนที่จะไปฟังทั้ง สี่ ตัว มิกยังเหลือติดค้างรีวิวแบบละเอียดตัวสุดท้ายไว้นั่นก็คือนี่เลย นางเอกของเรานะคะ EvenBetter Clinical Dark Spot Corrector นั่นเองที่มิกบอกว่ามิกอยากได้มานานแล้ว มันมีลักษณะคล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นซีรั่มอะไรแบบนี้ ซึ่งวิธีการใช้ของมิกนะคะ ก็จะใช้ตามหลังจากโลชั่น Essence Lotion นะคะ หลังจากที่ปล่อยให้ Essence Lotion ซึมซาบจากผิวสักแป๊บหนึ่ง แล้วมิกก็จะกดเจ้าตัวนี้นะคะ สองปั๊มปุ๊บปุ๊บใส่มือ แล้วก็จะค่อยๆลูบบนผิวหน้าลูบได้ทั่วเลย เว้นรอบดวงตาเหมือนเดิมนะคะ ทั้งเช้าแล้วก็เย็น ซึ่งตามที่เจ้าหน้าที่เขาบอกมาเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าใช้ แปดถึงสิบสอง สัปดาห์จะเห็นผลที่ดีมากๆ มันจะช่วยเรื่องของการลบรอยดำที่เกิดอาจจะเกิดจากสิว หรือว่าเป็นเป็นรอยแกะแคะเกาอะไรของเราต่างๆเนี่ยนะคะ ให้ช่วยดูจางลง ซึ่งก่อนใช้เนี่ยมิกก็ลองสังเกต เพราะว่ามิกอาจจะมีรอยสิวนะคะ อยู่ตรงคาง สอง เม็ด แล้วก็มีข้างจมูกอีก หนึ่ง เม็ด อืม ซึ่งเพิ่งแผลเพิ่งหายเลยนะคะ ก่อนใช้เนี่ยมันก็เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ ยี่สิบแปด วันต่อมา ผลที่ได้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมันจากสีน้ำตาลน่ะ มันกลายเป็นรอยสีชมพู ก็คือสีมันจางลง อาจจะยังไม่หายหมดนะคะ เพราะว่าเพิ่ง ยี่สิบแปด วันเอง ก็รู้สึกว่าพอใจมากๆเลยนะคะ ให้คะแนนเจ้าตัวนี้สมการรอคอยมากๆ มิกให้อยู่ที่ เก้า คะแนนนะคะ มิกชอบเพราะว่าเอ่อรอยที่มันเป็นนะคะ มันจางลงได้จริงๆ อันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าแต่งหน้านะ นี่รอยนี้ตอนแรกมันเป็นสีน้ำตาลเลย ซึ่งก็ต้องมิกสังเกตว่ามันจางลงได้ชัดๆอีกอย่างหนึ่งก็คือปกติหลังจากที่ทา บี บี เสร็จแล้วเนี่ย มิกจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ ตบที่จุดนี้อีกประมาณ สองสาม ทีจนกว่ามันจะเนียนกิ๊บไปกับหน้า ซึ่งหลังจากผ่านไป ยี่สิบแปด วันเนี่ย ตอนนี้ลง บี บี อย่างเดียว เริ่มไม่เห็นแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีแนวโน้มว่ามันจะค่อยๆจางลงต่อไปอีกเรื่อยๆ เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสนะ ก็จะมารีวิวต่อเนื่องให้ดูอีกนะคะ ในวันที่มันร่องรอยมันหายไปหมด ส่วนเจ้าตัวอื่นๆที่เหลือนะคะ มาเริ่มจากตัว Essence Lotion ก่อนเลย Essence Lotion เนี่ยเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสผิวเรียบเนียนอิ่มน้ำใช่ไหม ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมามิกบอกเลยว่าตอนนี้ผิวหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จใหม่ๆ มันมันลื่นแล้วก็เนียนแบบเห็นได้ชัด ตัวนี้มิกชอบเพราะว่ามันเริ่มเห็นได้ชัดตั้งแต่ สิบ วันแรกแล้วค่ะ มิกรู้สึกว่าผิวเนี่ยจากที่หลังล้างหน้าเสร็จ อ่า ก่อนล้างหน้าผิวจะมันใช่ไหม พอล้างหน้าเสร็จซับซับซับสักพักหนึ่งผิวมันจะแห้ง แห้งเกินไป อืม ซึ่งมิกรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายผิวในการที่เป็นแบบนั้น แต่หลังจากที่ใช้เจ้าตัว Essence Lotion ได้ประมาณ สิบ วันนะคะ ที่จริงก็ตั้ง ตั้งแต่วันแรกๆเนี่ย เวลาทาลงไปเนี่ยเราก็จะโอเครู้สึกเรียบลื่น แต่หลังจาก สิบ วันแล้วเนี่ย เรายังไม่ต้องทาด้วยซ้ำ มิกลองยังไม่ทาก่อน ลองสัมผัสผิวก่อน เอ้ย มันลื่น คือมันลื่นโดยก่อนที่เราจะโปะครีมลงไปอีกอะ เก็ตใช่ไหม เรียบลื่นแบบโอเค มันเหมือนมันอุ้มน้ำชุ่มน้ำ มิกก็เลยลองค่ะ ลองคืนหนึ่งไม่ทา <laughs> ไม่ทา ปรากฏว่าพอเช้าขึ้นมาเนี่ย ล้างหน้า ฟึบฟึบฟึบ แล้วก็สัมผัสผิว ผิวยังลื่นอยู่ค่ะ แสดงว่ามันให้ผลต่อเนื่อง มันไม่ได้ดีเฉพาะแค่ตอนที่ทา งั้นโอเคเลยชอบตัว Essence Lotion นะคะ recommend ค่ะ ให้ไปลองดูนะคะ แล้วมิก็ได้ถ่ายรูปคู่กับเจ้าตัวขวดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปตามดูใน Instagram หรือว่าใน Facebook ของมิก็ได้นะ ส่วน อ๋อ เรามีขวดให้ดูด้วย นี่ เจ้าตัวนี้ ตอนนี้เลิฟไปแล้วนะคะ กลายเป็นน้ำอมฤตคู่ใจนะคะ มิกใช้เบอร์ สามสี่ ซึ่งรายละเอียดความแตกต่างระหว่างเบอร์ หนึ่งสอง กับเบอร์ สามสี่ มิกก็ได้รีวิวเอาไว้ใน จี บัน นะคะ ลองไปหาดูนะคะ ชื่อว่ารีวิวเปรียบเทียบ Clinique Essence Lotion อืม ลองไปหาดู อ่า ส่วนอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้คงไม่ต้องบอกแล้วมั้ง เจ้า Eye Cream ใช่ไหมคะ EvenBetter Eyes Dark Circle Corrector ตัวนี้เนี่ยมิกใช้มาเป็นหลอดที่สามแล้ว ชอบแค่ไหนก็คงไม่ต้องถามนะคะ สำหรับผลที่ได้ก็อย่างที่รีวิวบอกไปเลยก็คือ มันช่วยในเรื่องของ คือไอรอยที่มีอยู่เนี่ย มันช่วยบรรเทาได้ แต่ไม่ถึงขนาดว่าหายหมดนะ แต่ตัวสิ่งที่ชอบก็คือเวลาที่เราไม่ได้นอนเลย ไม่ค่อยได้กินน้ำ คือโหมงานหนักอะไรอย่างเงี้ย โปะเจ้าตัวนี้ไปก่อนนอน ตื่นเช้ามาเนี่ย สภาพยังโอเคค่ะ สภาพจะไม่แบบแพนด้าโทรม ถ้าสั่นขอโทษด้วยนะ ตอนนี้อยู่ในรถ แต่ไม่ได้ขับเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือเจ้าครีมกันแดดใช่ไหม มิกเคยรีวิวเอาไว้ว่ามันเรียบลื่นนุ่มดุจแพรไหมนะคะ มิกบอกเลยว่าครีมกันแดดเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลย มิกใช้ทุกวันมาประมาณ ห้า ปีแล้วค่ะ มันจะช่วยให้เจ้าจุดด่างดำที่มันเกิดจากรอยสิวหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย เวลาโดนแดดมันจะไม่ดำฝังลึกไปมากกว่าเดิม ก็คือมีครีมเหมือนมีเกราะปกป้องไว้ก่อนชั้นหนึ่ง ส่วนในตัวจุดเนี่ยเราก็บำรุงบำรุงบำรุงเข้าไปวันหนึ่งมันก็หายถูกปะอืม ตัวกันแดดเนี่ยมิก ของเดิมที่มิกใช้อยู่นะคะ เป็นยี่ห้ออะไรไปดูคลิปอื่นเอาเองนะ เราไม่พาดพิง เอ่อ แต่งหน้าไป สัก ช่วงเที่ยงๆเนี่ย มันก็จะเริ่มเยิ้มนิดๆ อ่า อาจจะไม่เยิ้มมากแต่ว่าเยิ้มนิดๆ อืม พอลองเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวของ Clinique เป็น Dark Spot Defense แล้วเนี่ย มันไม่เยิ้มค่ะ เออ มันถือว่าโอเคเลยนะ แล้วมิกชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็น มันเป็นเนื้อแบบเป็นสีเนื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราทาไปมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนเราอะทาเบสไปแล้ว อันนี้ไม่รู้ว่าสีเนี่ยพอมันลงไปอยู่กับหน้ามันช่วยปรับให้ดูขาวขึ้นหรือเปล่า เพราะว่ามิกอะ สังเกตแล้วมันก็ยังเป็นสีหน้าสีเดิมนะคะ ไม่ ไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนรองพื้นหรืออะไร ส่วน ถามว่าปกป้องแดดได้ดีไหม อันนี้มิกโอเค มิกรู้สึกว่า มัน หน้าเราไม่ได้คล้ำลงนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการ ไอตัวครีมกันแดดเนี่ย ก็น่าจะโอเคเหมือนกัน ลองไปใช้ดูได้นะคะ สิ่งที่มิกชอบเกี่ยวกับมันอย่างที่บอกก็คือมันทาแล้วมันเรียบลื่น มันโอเคสำหรับคนที่จะต้องแต่งหน้านะคะ ก็นี่ก็คือผลที่ได้นะคะ ยี่สิบแปด วัน นี่คือหน้าที่ผ่านการทำงานมาแล้ว เก้า ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ก็อาจจะเยิ้มๆนิดๆ เก้า ชั่วโมงนะ ให้อภัยเราหน่อยนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยใครที่จะมาอวยพรวันเกิดย้อนหลังนะคะ เอ่อ มีความสุข ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ Clinique Thailand ด้วยนะคะ ที่มอบของขวัญดีๆแบบนี้นะคะ เป็นเซตผลิตภัณฑ์มาให้มิกได้เอามาใช้แล้วก็รีวิวให้กับเพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ จะใช้ต่อแน่นอนค่ะ ใช้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวไหนที่ชอบก็จะไปซื้อใหม่แน่นอน แล้วก็ อืม เดี๋ยวจะลองไปถามทางคลินิกดูนะคะ ว่ามิกสามารถที่จะไปเบิกของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆ เป็นผลิตภัณฑ์อะไรเล็กๆน้อยๆ มาเล่นเกมกับเพื่อนๆที่ follow มิก แล้วก็ดูครบทุกคลิปแบบนี้บ้างนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนกันนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคะ ถ้าโชคดี ถ้าคลินิกรักเรา <laughs> เดี๋ยวมิกจะลองหาเกมสนุกๆมาให้เล่นกัน ยังไงรอติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย